อ่ะคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องที่ดูแล้วเนี่ยมันก็ขำๆแต่มันก็แฝงไปด้วยอันตรายนะ
เหรอคะ
เรื่องของล้อเนี่ยแหละครับถ้ามันไม่สามัคคีกับตัวรถอยู่ๆมันมาเดียวๆเฮ้ยก็ตัวไขตัวมันละครับ
เอา
ดูก็รู้เลยนี่ไม่ต้องบอกว่าเป็นล้อด้านไหน
ค่ะ ล้อด้านไหน
ล้อหน้าแน่นอน
ทำไม
เอากันดำหน้ามาเลยทีรถไม่รู้อยู่ไหน
คุณถามที่มันจะไปไหน
เออเอาไปไหนเล่าไม่รอเลย
โอ้
ล้อหมุนติ้วติ้วติ้วไม่รอกันเลย
เออ
ไม่รอรถเลย
แล้วรถอยู่ไหน รถอะรถเจ้าของล้ออยู่ไหน
ไม่รู้ ไม่รู้ อยู่ๆล้อตัวเนี้ยมันหมุนติ้ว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 มาอยู่ล้อเดียว
เออ
ปะโธ่เห็นแบบนี้แล้วเออมันก็ตลกดีเหมือนกันนะแต่ยังไงซะมันก็แฝงไปด้วยอันตรายนะเพราะว่าเหตุการณ์
จริง
ล้อรถหลุดแบบนี้เราไม่รู้ว่ารถนั้นมันอยู่ตรงไหนแล้วล้อมันจะไปชนกับอะไรบ้างเอาอย่างนี้ละกันก่อนที่จะเดินทางนะผมเน้นย้ำแล้วกันไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือว่ารถใหญ่ที่เป็นรถบรรทุกเช็คสภาพให้ดีก่อนแล้วกันไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุจริงๆนะจ๊ะ
ค่ะอันนี้ยังโชคดีนะที่ยังไม่เห็นว่ามันชนอะไรกับใครด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
นะคะ